มา ขอโหดๆเลยนะเพื่อนๆ นี่มีคนเท่ๆ Three, two, one. Fight! โอ้โหไปไหนกันหมดวะ เอ เอ แน่นอน โอ้เอเพียบเลย อยู่ข้าม market ข้ามโค้ด ไป go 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 เฮ้ยยิงมันโดนป่ะยิงโดนป่ะเมื่อกี้เพื่อน โอ้โหอย่างคมครับผม ไอโรซ่าอย่างคมอ่ะ เชี่ยอะไรวะ
Three, two, one. Fight!
ไป เอาไว้ปืนพกสองบอกไว้ คอนเทนต์เราเราจะเล่นแต่ปืนพกดีไหมเพื่อน เข้าเลยเข้าวงมาเลยเพื่อน คนนึง ดีครับมาร์ค เออพกทั้งเกมเนี้ย แตก อยากได้ Desert Eagle ว่ะ กูเก็บ เอ เค มาแล้ว เฮ้ย เอ เค ไปเพื่อน เอา เอ เค ไป ปืนกลปืนกล อ้าว สัตว์ไม่มีใครเอาเลย ช่างแม่ง <laughs> กูเก็บ เอ เค ไว้นะ โอ้โห เอ เค มัน damage อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทับปืนพกเลยนี่วะ ติดตามอยู่จ้า ดูคลิปย้อนหลังเลย โอ้ขอบคุณมากครับผม โอเคหมดว่ะ เพื่อนเรามันโหดจริงๆ เพื่อนมันโหดจริงๆ ความจริงอะเราต้องควรใส่เกราะนะเว้ย เอาเกราะแบบถูกๆแล้วนะ เกราะแบบคนจนนะครับ โอ้โห เกราะยาจก เกราะแบบคนจน เอ๊ะเอ้ย โอ้ ใครเปย์มา ขอบคุณมากครับผม
จำผมได้ป่าว
โอ้จำได้หมดแล้วครับ ใครที่ ใครที่โอนมาพี่ตีกะหรี่อ่ะ มาร์คคุง พี่จำได้หมดเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ มาร์คคุง ตีกะหรี่ซองกะหรี่อยู่หน่อย โอ้เพื่อนโหดจริง โหดจังเลยนะ ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ โอ้โห ชนะรัวๆเลยวะ ง่ายไปปะวะ โอ้โห winner ครับผม ทีมมันดี เออ ใครอยากเข้าทีมผม add มาได้นะครับ ทูซ่า ชื่ออย่างจ้าครับผม ทูซ่านะครับ ขอบคุณมาร์คคุงนะครับ เปย์มาให้นะครับ ยี่สิบ ขอบคุณมาก มาดูกันเราได้กล่องไหม ทาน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  โหลดช้าจังวะหน้าตัวละครเนี่ย แทนแทนแทน โอเคครับ ได้หนึ่งกล่อง แจ๋ว